สวัสดีแฟนคลับของ พาสต้าเรสซิ่ง วันนี้เราอยู่กับ พาสต้าเรสซิ่ง สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด พิกัดที่เราอยู่นะครับ เราอยู่ที่บ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี้เลยครับผม Legender Legender ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เรามาแต่งรถให้กับพี่เฟียสนะครับผมอยู่ที่บ้านไผ่ ลงด้วยชุดแต่งของค่าย Fiar มาในชื่อของ LGX นะครับผม สำหรับตัวนี้ก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นตัวเขี้ยวในการตัดนะครับหน้าหลังนะครับ เราจะใช้ตัวสีเทาเมทัลลิกนะครับ โดยการแต่งจุดประสงค์ของคันนี้เราจะแต่งให้ดูมิติมากขึ้นด้วยคงรูปลักษณ์ของตัวรถนะครับผมความเป็น Legender ไว้นะครับ ด้านหน้าก็จะหล่อๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านไผ่นะครับ เวลาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวแฟนคลับดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะใส่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับ มีตัวอักษร Legender มีกุดล้อมีพรมนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูกันนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวมุมด้านหน้า มุมด้านหน้าจะลงตัวมากนะครับสำหรับชุดนี้ ใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วทำให้รถดูคมขึ้นนะครับ ดูสปอร์ตขึ้น แต่ว่าจะไม่ทำให้ตัวรถดูเลอะเทอะนะครับผม อันนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับผมกับการแต่งรถนอกสถานที่ของ พาสต้าเรสซิ่ง คันนี้รับผิดชอบโดย พาสต้าเรสซิ่ง สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะครับเติมต่อจากตัวพื้นสีดำของตัวรถลงมานะครับ แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวนะครับที่เป็นตัวสีเทาเมทัลลิกนะครับผมซ้ายขวาเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์เพิ่มดีไซน์ให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็รายการที่สองก็จะเป็นตัวอักษรคำว่า Legender นี่ครับ เสร็จแล้วทำให้ตัวรถด้านหน้าดูค่อนข้างเต็มขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีตัวกูดล้อด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกูดล้อหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันรอยนะครับ เป็นเบ้ากันรอยนะครับ แล้วก็จะมีตัวพรมนะครับจะมีตัวพรมนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นพรมของ ค่าย คิว เจ นะครับ เป็นผมค่าย คิว เจ คันนี้เราจะเลือก ลงด้วยตัวสีดำนะครับ สีดำได้ดำนะครับ หรือว่า จะเป็นตัวสีดำล้วนนะครับ จะมีคู่หน้า นะครับ มีคู่หน้า มี คู่หลัง ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวแปะเบาะหลัง แล้วก็มีตัวด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุม ต่อไปเลยนะครับ ด้านหลัง เรามาต่อกันด้วยมุมด้านหลังเลยนะครับผมสำหรับตัวเจ้า Legender แต่งด้วยตัวชุดแต่งของค่าย Fiar นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมุมด้านหลังนะครับผมต้องบอกว่า ใส่แล้วค่อนข้างหล่อและก็ลงตัวมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกซ้ายยกขวาให้แฟนคลับลองดู ภาพรวมนะครับผมให้เห็นรายละเอียดมากที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น มุมขวาเล็กน้อยนะครับ สำหรับแฟนคลับของพัตต้านะครับท่านใดที่ ใช้ตัว Legender อยู่แล้วก็มองหาชุดแต่งที่ ไม่ดูเยอะเกินไปนะครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็นช้อยหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ที่แฟนคลับเห็นสวยๆอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับชิ้นหลังด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นเล็กแต่ว่าทำให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดูใกล้ๆกันนิดหนึ่ง นี่ครับ ตัวสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆแต่ว่าใส่แล้วทำให้ตัวรถดูสวยงามแล้วก็ดูมีมิติ ชัดเจนขึ้นนะครับลายเส้นดูชัดเจนขึ้นนะครับ สำหรับแฟนคลับของพาสต้า ที่อยู่ในโซนอีสานนะครับผมท่านใดใช้ตัว Legender อยู่ หรือตัว Fortuner ตัวที่เป็นตัว Standard นะครับ ท่านใดต้องการข้อมูลในการแต่งรถ แนวทางในการแต่งรถนะครับสามารถปรึกษาพาต้าได้นะครับผมช่องทางในการติดต่อพาต้าผมจะใส่ข้อมูลไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับหรือท่านใดที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ท่านสามารถคลิกดูรายละเอียดด้านล่างได้นะครับผมใส่เป็นข้อมูลให้ทั้งช่องทางในการติดต่อทาง ไลน์ ทางเฟซแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ท่านใดสนใจข้อมูลในการแต่งรถแนวทางในการแต่งรถนะครับสามารถทักมาปรึกษากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้กับการแต่งรถ Legender บริการติดตั้งนอกสถานที่ กับ พาสต้าเรสซิ่ง สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ